สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ปลาน้ำน้อย ออกซิเจนบ่พอเมื่อวาน แดดฮ้อนมา 4-5 มื้อ น็อกน้ำครับ ปลาค่อนะครับพี่น้อง ปลาค่อในบ่อนี่ มีไซส์ส่ำแขนสองโตนะครับ กะตายทั้งสองนะครับ ไล่สวบปลาน้อยอยู่บุ้มบั่มบุ้มบั่ม แต่ว่าน้ำลดนะครับ มันก็บ่หนีเลยครับ มันบ่ออก ฝนตกมามันก็บ่ออกนะ พอน้ำลดน้ำฮ้อนบัดนี้อยู่บ่ได้ครับ น็อกน้ำครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับพี่น้อง เช้านี้ที่หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แดด 6 โมงเช้านะครับพี่น้อง 6 โมงแขนๆ นะ บ่มีกลัวเด้ นี่คือรถไถนานะครับ ที่ไถนาได้นิดหน่อย เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นรถพ่นยาไปแล้ว บางคนว่ากำแพงอยู่ใกล้ถนนนะครับ ย้านเกิดอุบัติเหตุพุ้นนะ คือถ้าจะแนมเบิ่งว่ากำแพงอยู่ใกล้ถนนบ่นะครับ เสาไฟฟ้าอยู่ใกล้ถนนกว่าครับ เนี่ย นี่คือเส้นถนนสีขาวนะครับพี่น้อง เส้นถนนสีขาว ห่างจากกำแพงประมาณเมตร 50 นะครับ ส่วนเสาไฟฟ้านะครับ ห่างจากเส้นสีขาวของกำแพงประมาณ 50 เซนนะครับ แล้วก็มีต้นไม้บางต้นนะครับ ที่อยู่ใกล้กว่ากำแพงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาเบิ่งในกล้องบางมุมที่ นี่คือเฮายังบ่ทันได้เอาขี้ดิน บ่ทันได้เคลียร์ดินนะครับนี่ แต่ว่าเส้นสีขาวเฮาเห็นอยู่แล้วนะครับ มันก็ห่างจากกำแพงอยู่เมตรกว่านะครับ เมตร 50 นะครับพี่น้อง ตามหลักเขตแดนนะครับ ที่เพิ่นทำการปักหมุดให้นะครับ กรมที่ดินเพิ่นปักหมุดให้นะครับ เฮาก็เฮ็ดตามนั้นนะครับ เอากำแพงไว้ภายในหมุดนะครับ บ่ได้เฮ็ดครอบหมุดหรือว่าบ่ได้เฮ็ดทับหมุดนะครับ อะไรบุญรอด อุบัติเหตุถ้าจะเกิดมันเกิดได้ตลอดครับพี่น้อง จั่งใดเพิ่นก็บ่ขี่รถมาชนกำแพงเฮาดอกครับ เฮาเหลือพื้นที่ไว้ให้เพิ่นหลีกรถหลบรถกันอยู่นะครับ รถพ่วงสวนกันได้สบายครับพี่น้องหม่องนี้ เพราะว่ารถจะวิ่งอยู่นี่นะครับ นี่ รถสิแล่นอยู่ในเลนนี่ เลนนี่ห่างจากกำแพง โอ้ เยอะครับ ถ้าปรับที่ดีๆ หม่องนี้นี่ มอเตอร์ไซค์แล่นได้พร้อม รถแล่น รถใหญ่แล่น มอเตอร์ไซค์แล่นได้พร้อมครับ นี่นะครับ ถนนแถวนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือเส้นขาวครับ ไหล่ทางบ่มีครับ นี่คือขนาดของถนนนะครับ แล้วก็เสาไฟฟ้าก็จะอยู่ใกล้ๆ ขอบถนนเลยนะครับพี่น้อง นี่ ถ้าจะเกิดอุบัติเหตุนะ มีโอกาสเกิดกับเสาไฟฟ้าหลายกว่ากำแพงครับ นะ ก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าเส้นนี้รถแล่นบ่ค่อยเร็วนะครับพี่น้อง รถส่วนใหญ่ก็สิเป็นรถชาวบ้าน ที่เพิ่นไปไฮ่ไปนา เพิ่นจากบ้านนี้ไปบ้านนั้นจั่งซี้นะ ไปธุระนำหมู่บ้านนะครับ บ่มีรถแข่ง บ่มีรถซิ่ง บ่มีรถไอ้ชวิดชวาดฟิดฟาดประมาณนั้นนะครับ และหม่องนี้ก็บ่แม่นโค้งนำนะครับ นี่ หน้าบ้านจะ <coughs> ไม่ใช่ทางโค้งนะครับ หน้าบ้านจะเป็นทางตรงครับ หลุดหน้าบ้านไปจั่งสิเป็นโค้งนะครับ ฝั่งนั้น ผ่านหน้าบ้านไปประมาณ 50 เมตร จั่งสิเป็นโค้งนะครับ ฝั่งนี้ก็ผ่านหน้าบ้านไปประมาณ 100 เมตรนะครับ จั่งสิเป็นโค้ง นี่ครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ หลังจากที่โพสต์เรื่องป้ายหน้าบ้านไปเมื่อวาน FC แฟนคลับให้แสดงความคิดเห็นมาเยอะเลยนะครับ 200 กว่าความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องชื่อป้ายเนาะพี่น้องเนาะ กะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของเจ้าของบ้านเพิ่นนะครับ เฮากะรอติดตามนะครับ รับชมรับลุ้นไปเรื่อยๆ ว่าเขาสิใส่ชื่อว่าจั่งใดนะครับ เพิ่นสิตั้งชื่อบ้านว่าจั่งใดนะครับ แต่ว่าชื่อใดก็ดีคือเก่าพี่น้อง ชื่อใดก็เป็นมงคลคือเก่าเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ้านที่มาจากหอบฝันนะครับ บ้านที่มาจากความฝัน บ้านที่มาจากน้ำพักน้ำแรง บ้านที่มาจากพ่อๆ แม่ๆ FC นะครับ <coughs> นี่ครับ มุมนี้ก็สวยนะครับ มองมุมไหนก็สวยครับ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ 6 โมง เอ๊ะ นั่งกินกาแฟ แดดแยงหัว <laughs> นั่งจิบกาแฟฮ้อน แดดฮ้อนๆ ส่องผม คักขนาด ข้าวเขียวครับ บรรยากาศข้าวเขียวแล้ว อ๋อ ปู่กลับบ้านแล้วครับ หลังจากที่ออกมานานะครับ ยามมื้อเช้าก็คือว่ามาเอาเฟือง เอาน้ำให้งัวนะครับ แล้วก็กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปรับจ็อบต่อนะครับ รับจ็อบงานของปู่รับเหมาไว้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานแหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ